Note 3ใหม่มาแล้วครับ อยากบอกโลกว่า Note มีแฟนใหม่แล้วครับ ปากกากับแฟนทำงานอย่างรู้ใจกันปากกาดึงไม่ออกรอแป๊บหนึ่ง งูตัวเตี้ยมาก ต้องแข็งแกร่งนะฮะต้องแกร่งจริงๆต้องแกร่งจริงๆที่จะผ่านจุดนี้ไปได้ถ้าเป็นพระนี่สึกไปตั้งนานแล้วฮะ ร้อนฮะร้อนไม่ได้ร้อนไฟอะฮะ มา ตัวใหญ่กว่าเดิมอีกคราวนี้มาสาม สำหรับท่านชายที่มีปมด้อย ขนาดไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป เล็กๆแต่ยิ่งใหญ่ความมหัศจรรย์ของแกเล็กซี่วงวงแล้วก็ดึงดึงดึงวงวง ดึงดึง
Dun dun bam bam.
มองมองจึงจึง
Kucakalang tata.
ดมยอมรับเลยนะฮะว่าได้ Note 3เครื่องนี้มาใช้ก็เพราะว่าซื้อฮะ ของดี ซื้อใช้เองไม่ต้องรอเป็นพรีเซนเตอร์เหมือน ก็ไม่รู้สินะ ฮัลโหลอุดมเองครับตอนนี้อยู่กับแฟนด้วยนะฮะอยู่ที่ข้อมือเนี่ยครับแค่นี้นะแม่ยุ่งมากเลยรักนะ ชูยู Thai culture when we become good friend นะ we have to smell sock your friend very good nice to meet you yeah. แฟนก็น่ารักปากกาก็น่าทึ่งแล้วมาดึงมาดึงมาถูมาดึงมาดึงมาตึงมาตึงตึงตึงก็ไม่รู้สินะเขาบอกอย่าภูมิใจว่า Note รัก Note 3เฮ้ย